อย่าเพิ่งขิงว่ารถกระบะยกสูงของคุณเนี่ยใหญ่แล้วนะ ถ้ายังไม่เจอเจ้า monster คันนี้นะครับ นี่คือ Belaz 5710 นะครับ รถบรรทุกที่ครองแชมป์ใหญ่ที่สุดในโลกจากเบลารุส สเกลมันบ้ามาก ๆ นะครับ ตัวรถเนี่ยสูงเท่าตึก 3 ชั้นนะ ยาวเท่ากับสนามเทนนิส และบรรทุกน้ำหนักได้ 750 ตัน โอ้โห เอาไปทำอะไรเนี่ย เทียบง่ายๆ คือขนช้างแอฟริกานะ ตัวใหญ่ ๆ เนี่ยนะ ได้ทีละ 80 ตัว ขุมพลังของมันเนี่ยโหดจัดเลยนะ ใช้เครื่องยนต์ดีเซล V16 นะ ย้ำว่า V16 2 ตัวเว้ย ไม่ใช่ตัวเดียว 2 ตัวทำงานพร้อมกันเพื่อปั่นไฟนะ ไปหมุนล้อเนี่ยไซส์ยักษ์อีกทีหนึ่ง และความพีคของมันคือ เพื่อนๆนึกถึงอะไรปะมันกินน้ำมันโหดๆเลย แค่วิ่งไปปากซอยเนี่ย100 กิโลเนี่ย พี่เกียร์ซดน้ำมันไป 1,300 ลิตรนะ เท่ากับปั๊มปั๊มหนึ่งเลย เหยียบคันเร่งทีนะ เงินในกระเป๋าเนี่ยบู๊ดหายเลย ราคาเบาๆ คันละ 200 ล้าน ใครอยากได้นะ ต้องไปหาซื้อเหมืองทองมาเปิดซะก่อนนะ ถ้าชอบเรื่องรถไซส์ยักษ์แบบนี้ หรือเรื่องแปลกๆ รอบโลก เรื่องรถแปลกๆ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์มันๆ คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ครับ